คุณภูวสิทธิ์สุขใส อยู่ทางสายโทรศัพท์แล้วนะครับผมเรียกติดปากว่าพี่สารพี่สารนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแกชื่อประสาน สุขใส มาเปลี่ยนเป็นภูวสิทธิ์สุขใสนะครับผมก็ยังติดปากพี่สารนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิจารณ์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมครับ
ครับการเปิดรายการพิเศษนะครับต่อต้านการซื้อเสียงต่อต้านการโกงการทุจริต การเลือกตั้งทุกรูปแบบนะครับรณรงค์แบบนี้ที่เราทำกันเนี่ย พี่สารคิดว่ามันจะดีแล้วก็มีประโยชน์กับสาธารณะ กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับพี่สารครับ
ครับครับเอ่อผมคิดว่าเอ่อนี่เป็นหัวใจของการเลือกตั้งนะครับคุณวิจารณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเคยภาคภูมิใจนะครับว่าภาคใต้บ้านเราเนี่ยนะครับ เอ่อในอดีตเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดการซื้อเสียง พี่น้องประชาชนเอ่อในอดีตเนี่ยนะครับไปใช้สิทธิการเลือกตั้งเนี่ยเอ่อด้วยความภาคภูมิใจและก็เราได้ผู้แทนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนเนี่ยนะครับเราบอกว่านักการเมืองภาคใต้ในอดีตเนี่ยเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพ นะครับประชาชนเนี่ยนะครับมาใช้สิทธิการเลือกตั้งกันนะครับด้วยความที่เลือกคนที่คิดว่าใช่เหมาะสมเป็นคนที่ ได้รับการยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนแต่ว่า ในการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ภาพลักษณ์ ของการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยนะครับ มันมันหนาหูแล้วก็มันรุนแรงมากคุณวิจารณ์ แล้วมันไปสะเทือนไปถึงส่งผลไปชัดเจนก็คือการทุจริตคอร์รัปชันในระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็วิจารณ์คงจำได้นะครับหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสแล้วก็ เว็บเพจของสงขลาโฟกัสเราได้นำเสนอข่าวที่จังหวัดสงขลาเนี่ยครับ ติดอันดับหนึ่งในสิบของจังหวัดที่ มีการทุจริตใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ อบจเนี่ยนะครับสูงที่สุดในประเทศรวมถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ มี ผู้บริหารเนี่ยนะครับพัวพันกับคดีทุจริตเนี่ยสูงที่สุดทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้ครับมันมีส่วนมาจากทั้งส่วนของผู้บริหารที่เป็นนายกและก็ ผู้ที่เป็นสมาชิกสภาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรา มาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ครับ มันจะส่งผลไปถึงประเด็นที่ว่าถ้าเราได้ สมาชิกสภาและนายกนะครับที่มาจากการเลือกตั้งด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับผมก็มั่นใจว่าการบริหารจัดการของอบจ.ในอนาคตก็จะเป็นการบริหารที่ที่ดีและ สิ่งเหล่านี้นะครับในเรื่องของการทุจริตก็จะลดลงไปด้วยสิ่งสำคัญมากกว่านั้นครับคุณวิจารณ์ การกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะอบจ.ที่เริ่มต้นมา สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็ม สิ่งที่ยังเป็นจุดที่อ่อนด้อยที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน และการติดตามตรวจสอบของภาคประชาสังคมและภาคสังคมต่างๆตรงนี้ครับสิ่งที่เราทำวันนี้ก็จะไปหนุนเสริมเจตนารมณ์ของการกระจายอำนาจด้วยอีกส่วนหนึ่งครับคุณวิจารณ์
ครับผม ท่านผู้ฟังครับ การ รณรงค์นะครับให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมให้พี่น้องประชาชนตื่นตัวนะครับให้พี่น้องประชาชนปฏิเสธการซื้อเสียงหรือว่ามีส่วนร่วมในกระบวนการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในทุกรูปแบบเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของสื่อโดยเฉพาะสื่อท้องถิ่นนะครับที่ทำหน้าที่ นักสื่อสารเพื่อการพัฒนาโดยภาพรวมนะครับซึ่งผมกับคุณประสานกับคุณภูวสิทธิ์สุขใสเนี่ยนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับทำข่าวกัน
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลามา แต่ละคนก็มากกว่าสามสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะครับจึงเป็น หน้าที่นะครับหน้าที่สื่อ ที่ผมและคุณประสานคุณภูวสิทธิ์สุขใส เราต้องทำหน้าที่นี้ พี่สารครับการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในหลายๆเรื่อง เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบในการหาเสียงนะครับรถแห่น้อยลงป้ายน้อยลงนะครับคนใช้สื่อโซเชียลแล้วก็บุกเข้าไปถึงตัวประชาชนมากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
กลุ่มที่ทุนหนาเนี่ยนะครับ ก็ได้เปรียบนะครับกลุ่มทุนยังมีความได้เปรียบเห็นชัดถึงความได้เปรียบเนี่ย คุณประสาน ลองวิเคราะห์ จุดเปลี่ยนนะครับการหาเสียง การเมืองท้องถิ่นของจังหวัดสงขลานะครับในยุคปัจจุบันนี้ให้หน่อยครับว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง
จุดจุดที่ผมสนใจก็คือหนึ่ง ในเรื่องของมันเริ่มมาที่เราคุยเมื่อวานนะครับคุณวิจารณ์เริ่มมาตั้งแต่การ จัดการของผู้สมัคร รับเลือกตั้ง นะครับเริ่มเริ่มมาตั้งแต่โปรเซสของการสมัคร นะครับพอหลังจากสมัครแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปสู่ในกระบวนการของการหาเสียงและ มาถึงวันนี้นะครับมันมาถึงกลางทางหรือใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าปรากฏการณ์ของการเลือกตั้งอบจ.สงขลาคราวนี้แตกต่างจากคราวก่อนๆก็คือว่าหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่ามันจะสู้กันแค่ผู้สมัครสองคน ทุกครั้งที่ผ่านมาคุณอาจารย์นึกภาพออกใช่ไหม จะมีการสู้กัน
ครับ
ระหว่างผู้สมัครแค่สองฝ่ายแต่รอบนี้จะมีผู้สมัครที่มีโอกาสที่ได้รับการเลือกตั้งมากกว่าสองฝ่าย นะครับนี่นี่คือนัยยะที่หนึ่งที่เห็นชัดเจนเอ่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่าที่นายก
อืม
อบจ.ก็จะมีมากกว่าสองคน
อืม
นะครับ
ครับ
ขณะที่สมาชิกสภาของทุกเขตเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีผู้ที่มีโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะหรือแคนดิเดตเนี่ยมากกว่าสองคนหรือบางเขตมากถึงสามคน นะครับเป็นนี่คือน่าสนใจเพราะฉะนั้นบรรยากาศการแข่งขันจะรุนแรง กว่าครั้งก่อนๆและมากกว่านั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยคุณวิจารณ์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อืมใครจะได้
อ่ามันชัดเลยไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของว่าที่นายกหรือสจแต่การเลือกตั้งครั้งนี้ จะมีโอกาสพลิกผันไปจนถึงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง นะครับและแน่นอนที่สุดสิ่งที่คุณวิจารณ์พูดก็คือว่าคนที่มีทุนเหนือกว่าเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วนะครับถูกไหมครับวันนี้เนี่ย ชัดเจนจังหวัดสงขลาเนี่ยสู้กันระหว่าง คนที่มีความพร้อมที่สุดก็ความพร้อมก็คือวัดมาจากอะไรครับทุนกับเครือข่ายทางการเมือง นะครับกับ ฐานของพรรคก็คือพรรคประชาชน อ่าเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของโอกาสของแคนดิเดตเนี่ย วันนี้แน่นอนที่สุดทุกคนจะพูดกันว่ามีอยู่แค่สาม สามเบอร์สามผู้สมัคร นะครับหลักๆแต่ ขณะเดียวกันก็มีผู้สมัครตัวอื่นๆที่จะทำให้เป็นสีสันหรือเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการในเชิงของการมาเติมเต็มในบางส่วนหรือการมาคอยสอดแทรกหรือการคอยมาเป็นตัวที่คอยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในบางส่วนตรงนี้ครับก็ทำให้ สีสันของการเลือกตั้งจังหวัดสงขลายิ่งน่าสนใจทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะให้ข้อมูลเป็นความรู้กับประชาชนก็คือว่า กรณีที่เราคุยกันเมื่อวานนะคุณวิชาญ ข้อมูลจากกกต.ล่าสุด
ครับ
ก็คือว่ากกต.จิ้มไปที่สามเขตเลือกตั้งที่อำเภอสะเดากับสิงหนคร
อืม
ที่ตอนนี้พบการกระทำการผิดที่ค่อนข้างชัดเจน นะครับและ
อ่า
จากการสมัครตรงนี้ครับกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะเป็นกรณีตัวอย่างให้เห็นนะครับมากกว่านั้นสงขลาโฟกัสเราได้โพสต์ได้ได้ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่า สิ่งสำคัญก็คือหน้าที่ของสมาชิกอบจ.ที่เราเลือกเข้าไปอยากไปทำหน้าที่อะไร ตรงนี้เราจะสังเกตเวลาผู้สมัครไปหาเสียงคุณวิจารณ์เขาได้พูดคุยกับสิ่งเหล่านี้กับพี่น้องประชาชนไหม
ครับ อืม
เขาจะบอกแต่ว่าให้เลือกเขาถูกไหมครับเเลือกเขาไปเพื่ออะไรเลือกเขาเบอร์ไหนนะครับเขาสังกัดทีมไหนแต่
อืม
สิ่งสำคัญมากคือวันนี้เนี่ยนะครับประชาชนเข้าใจบทบาทหน้าที่ของอบจ.อย่างไร เข้าใจบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสภาอบจ.อย่างไรและบุคคลที่ท่านเลือกเข้าไปเนี่ยเขามีความเหมาะสมที่จะไปทำหน้าที่นั้นหรือไม่ ตรงนี้ผมคิดว่าเวทีของเราที่เราทำกันเนี่ยคุณวิจารณ์เราต้องให้ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในสิ่งเหล่านี้ด้วย นะครับเพราะว่า
ครับ
เราจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นข้ออ่อนด้อยของหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วย วันนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้ให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องเหล่านี้หรือไม่อย่างไรคุณวิจารณ์คุณวิจารณ์ได้ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ไหมครับว่า
ครับ ครับ
หน่วยงานผู้รับผิดชอบได้บอกพี่น้องประชาชนไหมครับว่าเอ้ยแล้วสจหรือสมาชิกสภาอบจในปัจจุบันเนี่ยเขาเลือกไปทำหน้าที่อะไร
ครับ อืม
ต่างจากสทอย่างไรมีคนส่งเมสเสจมาถามผมว่าโฟกัสเนี่ยบอกพี่น้องประชาชนได้ไหม
ครับ
ว่าแล้วสจ
<chuckles>
กับสทแตกต่างกันอย่างไรกำลังจะมีการเลือกตั้งกันทั้งสองส่วนเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านเข้าใจอย่างไร แล้วเลือกกันไปเพื่ออะไร เออ บางคนเข้าใจแต่เพียงว่าก็เลือกกันไปสนับสนุนนายก
ครับ
ไปโหวตไปเป็นสมาชิกสภา
อ่า
นะครับและคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่จะทำหน้าที่สจกับ สทเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไรผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนเริ่มมีการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหม่ๆเนี่ยผมชวนนักวิชาการบุคคลที่ทรงคุณวุฒิหลายท่านเนี่ยเราไปจัดรณรงค์การเลือกตั้งตามเทศบาลอบตต่างๆแล้วเราก็ให้ความรู้ว่าสมาชิกอบตมีหน้าที่อะไรประชาชนมีส่วนร่วมติดตามตรวจสอบอย่างไรบทบาทอบตบทบาทของเทศบาลเป็นยังไงหน้าที่สทเป็นยังไงและนั่นเราเคยทำในยุคเริ่มต้น
ครับ
ผมเข้าใจเอาว่าผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งยี่สิบกว่าปีคุณวิชาญเราเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนน่าจะซึมซับเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ไปหมดแล้วแต่ว่าปรากฏว่ามีคนมาตั้งคำถามว่าเฮ้ย
อืม
ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจนะครับว่าสจหรือสอบจคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร
นะครับ ก็
อะไรเงี้ย
ผู้สมัคร
มันมันเป็นเรื่องน่าคิดมากนะ
ผู้สมัครอะไรครับ ผู้ผู้สมัครทำให้ชาวบ้านสับสนนะครับ
ครับ
ผู้สมัครเนี่ยทำให้ ทำให้นายกกับสจเนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะครับภาพออกไปเนี่ยเหมือนกับเลือกยกทีมเหมือนกับเลือกพวกเดียวกันไปเป็นทีมเดียวกัน
ครับ
จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจไปหมดเลยว่าสจเนี่ยกับนายกเนี่ยเป็นเป็นทีมเดียวกันนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสจต้องเข้าไปทำหน้าที่ตรวจสอบ
เป็นอิสระ
ต้องเข้าไปทำหน้าที่ฝ่ายสภาต้องมีความเป็นอิสระ
เป็นอิสระ ใช่
ต้องมีสจต้องอิสระครับพี่ประสาน
ครับ ใช่ ต้องต้องมีความอิสระ นะครับในการที่จะเอ่ออะไรครับสามารถที่จะเสนอข้อบัญญัติสามารถที่จะติดตามตรวจสอบการทำงานของนายก ถ้าสจมีความเป็นอิสระตรงนี้ปัญหาที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะลดลงคุณวิชาญ ถูกไหมครับ
ครับครับ
อันเนี้ยเนี่ยสำคัญมากเลยผมคิดว่าเออเขาจะอยู่ทีมเดียวกันหรือต่างทีม
ครับ
เขาจะต้องมีความเป็นอิสระแต่ถ้าผู้สมัครสจหรือสบจเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากนายกทั้งหมดเลยคุณวิชาญในการลงสมัครตัวเองไม่มีความพร้อมอะไรเลย นะครับป้ายหาเสียงนายกก็ทำให้บัตรก็นายกก็พิมพ์ให้ ใช่ไหมครับการใช้จ่ายทั้งหมดแล้วสจจะสามารถตรวจสอบนายกได้เหรอครับคุณวิจารณ์
เลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จเนี่ยสจ ยังเป็นหนี้นายกยืมเงินนายกมาหาเสียง เอาที่ดิน
อ่า
ไปค้ำหนี้แบบนี้มันก็ นะครับสจก็ เหมือนกับมีปลอกคอครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ทำอะไรไม่ได้วันไหนที่สจมีปลอกคอสจมี เอ่อเชือกล่ามอยู่เนี่ยนะครับมันก็ทำมันก็ทำอะไรเพื่อประชาชนไม่ได้ตามบทบาทหน้าที่อย่างแท้จริงอ่ะพี่ประธาน
ใช่เพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับคุณวิชาญก็เลยอยากที่จะเอ่อบอกกับพี่น้องประชาชนให้มองย้อนกลับไปที่ผ่านมาว่าท่านมีสมาชิกอบจอย่างไร อ่าและวันนี้ท่านกำลังจะเลือก สมาชิกอบจเข้าไปใหม่ ถ้าสมาชิกอบจในอดีต ไม่สามารถทำหน้าที่แทนท่านน่ะท่านมอบอำนาจในการเข้าไป ในการพัฒนาบ้านเมืองในการเสนอข้อคิดในการพัฒนาในการติดตามตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาเขาทำไม่ได้เลยไม่เห็นผลงานในลักษณะอย่างนี้ของเขาเลยเราก็ไม่ควรเลือกเขาเข้าไปหรือขณะเดียวกันบุคคลที่มาเสนอตัวกับท่านน่ะ
อืม
เขาได้บอกท่านว่าเขาจะไปทำหน้าที่อย่างไรเขาเข้าใจบทบาทของสมาชิกสภาอบจอย่างไร ถูกไหมครับ ตรงนี้ครับ
ครับ
สำคัญมากเลยในส่วนของฝ่ายบริหารพี่น้องประชาชนก็ต้องดูว่าที่เขามาหาเสียงอ่ะเขาบอกว่าเขาจะไปทำอะไรอย่างไร มันใช่หน้าที่ของอบจหรือไม่อย่างไร นะครับตรงนี้ครับผมคิดว่าแน่นอนที่สุดพี่น้องประชาชนทุกคนมีสมาร์ทโฟนมีมือถือท่านก็สามารถพิมพ์ข้อความ search ไปได้ว่า หน้าที่อบจ หน้าที่ของสอบจหน้าที่นายกบทบาทที่ผ่านมาผลงานในอดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงน้องๆที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนรุ่นใหม่ก็สามารถที่จะ ศึกษาสิ่งเหล่านี้ได้นะครับวันนี้แม้ว่าฝ่ายที่รับผิดชอบไม่ได้ทำหน้าที่ในการรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนเลยแต่เราในฐานะสื่อเราทำส่วนหนึ่งพี่น้องก็ค้นหาศึกษาได้ด้วยตัวเองอีกส่วนหนึ่งนะครับคุณวิจารณ์
ครับนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ประสานมากๆที่เข้ามาจุดประกายนะครับในหลายๆประเด็นนะครับเรามีต่อครับท่านผู้ฟังครับพรุ่งนี้คุยกันต่อ วันศุกร์เนี่ยหยุดหนึ่งวันเพราะว่าผม มีคิวสัมภาษณ์ผอ.ปปช. ทุกวันศุกร์นะครับเรื่องของเกาะติดนะครับเลือกตั้งอบจ.นะครับต้าน การซื้อเสียง ต้านการโกงการเลือกตั้งทุกรูปแบบเนี่ยนะครับตอนนี้มีวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ ขอบคุณพี่ประสานพี่ภูวสิทธิ์สุขใส มากๆนะครับจากภาคใต้ โฟกัสจากหนังสือพิมพ์ภาคใต้โฟกัสนะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ